สิไปหวานพูยเนาะ ถามว่าพี่น้อง แต่กกแต่กอหมดเลยเอิ้นว่าใส่แว่นเลยเนาะคันทำนี้เนาะ ตายกะเก็บมาข้ามหน่อยเนาะพี่น้อง สิต่ำกินจักหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมก็พบกับสอง thip channel เนาะ
ห้าปีสามปีขึ้นไปเนาะ
ตอนนี้กะพวกเฮากะกำลังเดินทางไปบ้านตันโกนเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้มื้อคืนนี้เนาะฝนตกละกะพอดีว่าเขาเฮาป่าโทรมาบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มแบบอ่าเขาเอิ้นว่าหยังบ้านเฮาก็เอิ้นว่าใส่แว่นแล้วเนาะ
ใส่แว่นมันแล้ว
เขาไก่ไก่สิม่าน
เป็นบ่าวเป็น
มัน
เป็นบ่าวเป็นสาวเนาะใส่แว่นแล้วแหละวันนี้
สาว
พ่อใส่พูยเลยเนาะพี่น้องซึ่งกะแม่นิวก็เลยโทรมาบอกไอ้ทิพย์เนาะว่าเขาพอใส่ปุ๋ยแล้วแล้วก็เลยอ่าเกี่ยมสิเดินทางเนาะพี่น้องซื้อปุ๋ยแล้วก็เดินทางไปเนาะนี่ทีมงานเนาะก็ได้ <laughs> มีพอน้องนิวเนาะมีไอทิพย์แล้วก็มีน้องนิวแล้วก็พูนเนาะพี่น้องมีตายเนาะอยู่ทางหลัง
อ่าเห็นแบบว่าคอมเมนต์พี่น้องหลายคนเนาะถามมาว่าอีหยังก็ให้อ่าอีหยังเฮ็ดคลิปอ่าอัปเดตเขาในหน้าให้เบิ่งแหน่งามแล้วบ่เนาะตอนนี้ก็เลยแบบว่ามื้อนี้พอดี
อัปเดตเขา สิพาไปเบิ่งเนาะ
ได้โอกาสเนาะพี่น้อง <laughs> พอดีอันนั้น
อากาศก็ดีได้มื้อนี้นะ
ว่างๆแน่
บรรยากาศก็แบบ บ่แดดบ่บ่แดดบ่นั้นปานใดพอดีเนาะ เฮากะกำลังเดินทางมาไก่สิหอนหานซื้อพุ้ยเลยเนาะเฮาสิซื้อแต่แต่หานไก่ๆนี้ไปเลย ก็เป็นหานที่เฮามักมาแวะประจำเนาะก็คือหานที่บอนที่ซื้อเขาตลอด
ครับ
ค่าประจำ
มื้อหน้ามาขออันนั้นมาเอาอันน่ะขี้แกบ
ที่แกเพิ่นขอไว้เลยได้เพิ่นว่าให้ <laughs> ให้มาแต่ว่าให้มาเอาเองเนาะ นี่ลงไปซื้อ ถามแม่แม่ว่าสอบหนึ่งเก้าร้อยเนาะเพราะว่าเคยมาซื้อตอนแต่ก่อน
เอ๊ะเกลียดน้ำตาลายเย็น
ให้พอน้องนิวลงไปถามเบิ่งเนาะ
จังได
กล้ายัง
แล้วก็ใต้บ่มีแล้ว
ไม่กระต่ายบ่
แม่จะเสียเอาตัวนี้แม่นบ่
เออมันถามถามมา
เออ
สิบห้าสิบห้า
ค่ะ บอกแล้วแล้วคันมันบ่งามมาบ่เอาเงินดอกว่ะ
เอ
ว่าฮ่าฮ่าฮ่า
อ นี่นี่นี่แม่ข่าวเอาเลยเนาะถ้าว่าบ่งามบ่เอาเงิน <laughs> สิบห้าสิบห้าเนาะพี่น้องหน้าดินทราย
แล้วว่ามันสิงามบ่งามชุดนี่งาม
หน้าดินทรายแม่นบ่ตัวนี้
เออได้ดินทรายดินต้มได้หมด
อืม
เลย
ชอบเท่าไหร่ก็
แปดร้อยแปดสิบ
แปดร้อยแปดสิบ แปดร้อยแปดสิบเนาะพี่น้อง
คันกากระต่ายยังเก้าร้อยมันชูกว่า
อืม บ่บ่งามบ่เอาเงินแม่นบ่
อืมบ่งามบ่เอาเงิน
<laughs> คือลงไปเบิ่งพูดเลยเนาะพี่น้องมันก็มีอยู่สูงสิบห้าสิบห้าแต่ว่า อันเป็นกามงกุฎเนาะ
เอาคือบ่บ่ลบไปคุณบ่
เออไว้รถก่อน
เป็นกามงกุฎแล้วก็เลยว่าแบบเฮาอยากได้กากระต่ายเนาะไปเบิ่ง
สิบแปดมงกุฎ
<laughs> ไปเบิ่งหานอยู่อันวงเวียนหันก่อนเนาะหานที่เฮากายมามื้อหัน ถ้าว่าบ่มีจังกลับมาเอาอยู่นี่เนาะพี่น้อง
กามงกุฎ
เฮาอยากได้กากระต่ายเพราะว่าเคยใส่แต่กากระต่าย
บ่แม่นสิบแปดมงกุฎนะ
เป็นมงกุฎ
<laughs> กามงกุฎเนาะบ่มีสิบแปดนี่แต่มงกุฎ จ้ะเป็นหารที่สองเป็นหารประจำของแม่ใหญ่เนาะพี่น้องกับอันกับพ่อน้องนิวเนาะมาซื้อว่าอาหารหมูอาหารเป็ดอาหารไก่อยู่นี่
มาจะซื้ออยู่นี่คือกัน
บ่ ก็ซื้ออยู่นี่เนาะ
ร้านนี้เพิ่นสนับสนุนยูทูบเบอร์ได้
บ่หารนี้สนับสนุนยูทูบเบอร์เนาะค่าประจำอาทิตย์ <laughs> ต้องไปถามมึงก่อน วะ ถามเจ้าของหานเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นว่า บ่มีเนาะปุ๋ยที่เฮาอยากได้เนาะมันเมิน ถ้าว่ามีก็เก้าร้อยซาวเนาะแต่ว่าหานเมื่อกี้นี่เก้าร้อย แต่ว่าบ่มีเนาะเพิ่นว่าต้องได้ถามตอนแลง ถามมาก่อนเนาะว่าสิได้จักว่าสิได้เอาตัวนี้บ่สิบหกเก้าศูนย์ปุ๋ยหมาก <laughs> เนาะพี่น้องก็คือแบบว่า มันบ่มีเนาะปุ๋ยที่เฮาอยากได้ก็เลยได้เอาปุ๋ยนี่เนาะเมื่อลองเบิ่งสอบหนึ่งก่อน ราคาเจ็ดร้อยแปดสิบเนาะ พอขายังขาเนาะของนิ้วแบกเองเลยพี่น้องเดี๋ยวไปจ่ายเงินเพิ่นก่อน มานี่หาน หานที่สามเนาะพี่น้อง ได้เลยเนาะ
ดีเป็นอะไร
เก้าร้อยสาว
มาจ้างว่าห้านนี้เปิดใหม่
บ่หูเนาะว่าอยู่นี้มีได้เลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาหอดแล้วเนาะพี่น้องกะ เกี่ยมสิไปหวานพุยเลยเนาะเพราะว่าเฮามาหอดกะคำเลย ฮะ
ก็คือแม่ค้าแล้วว่าคันเขาบ่งามนะ
สิไปหวานพุยเนาะ
แฟนคลับบอกว่าตั้งจะถ่ายคลิปก็ต้องแต่งหน้านะ
<laughs> เออถึงจะถ่ายคลิปก็ต้องแต่งหน้าให้งามๆอะเนาะหวานพุยก็ต้องใส่แต่งหน้าก่อนเนาะ <laughs> อันนี้ก็เกี่ยม ส่วนนี้เออทิพย์ต้องเฮ็ดงามไว้ก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าไปทางใดก็พอแต่ คนบ่ได้แต่งงาน <laughs> คือป้าแม่น้องนิวนี่เนาะเพิ่นก็อยู่เป็นโสดเนาะพี่น้องอยู่เฮือนคนเดียว ยังบ่ได้ให้ยังบ่เคยแต่งงานจักเทื่อ
เฮาไปสวยเขาแทนที่เฮาสิแบบว่าต้องได้ผัวเนาะเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะคือเพิ่นเด้อไปหาแต่คนบ่มีผัว
เออ เออมีแต่คนมีผัวระวังคือเพิ่นเด้อซั่น
แม่น
นี่ก็เป็นเขาหน้าเขาเนาะพี่น้องตัวนี้เป็นหน้า หน้าไห้สิว่าโน่นสุดเนาะก็บ่บ่มีน้ำไห้นี่แต่ว่าเฮาก็สิใส่ตัวที่ไห้ที่ที่มีน้ำเนาะ ไห้ตัวใดบ่มีน้ำก็จงไว้ก่อนเนาะฝนตกก็จังค่อยหว่านอีกเทื่อนึง งามได้พี่น้องเนาะ เขียวงามเนาะเฮาใส่ปุ๋ยนี่ก็สิแบบ งามขึ้นไปอีกได้นี่ เถื่อก่อนแม่น้องนิวกับพ่อน้องนิวก็มาใส่แล้วเลยเนาะ เอาปุ๋ยมาใส่เนาะพี่น้องเพราะอ่าตัวนั้นเป็นปุ๋ยเหลงเนาะ เอามาใส่สุดก่อน ตั้งแต่เขาเคี้ยวเคี้ยวใหม่ๆพุ่นเนาะดำแล้วป้ามือได้ประมาณทีหนึ่งเขาก็มาใส่ปุ๋ย งาม นี่ก็คือหน้าที่เฮาบ้าดำสุดก่อนเนาะ ส่วงที่ว่า <laughs> ฝนตกแห้งๆเนาะเป็นหน้าบันตันโกนตักปุ๋ยใส่ขู่เอาเนาะพี่น้องมันจังโบนักเนาะเฮาก็ แบ่งเอาไปเถอะหน่อย อันนี้ก็คือเป็นเงินของเออทิพย์เนาะพี่น้องเงินที่ว่าส่วนหลายเพิ่นได้มาเพิ่นกะนี่เลยเนาะพี่น้องมานำใส่ในครอบครัวเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดหน้าซื้อผู้เนี่ยแล้วก็กินอยู่อิหยังให้น้องๆเนี่ยเนาะก็รวมๆอยู่นำส่วนหลายก็แม่นน้ำเพิ่นหมด ก็ ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวอะไรเนาะเพราะว่าเบิ่งแยงทุกอย่างในเฮือนเลยเนาะ ทุกคนกะมีชีวิตกันเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนาะเพราะว่าเพิ่นซอยเรือทุกคนเบิ่งแยงทุกคน
ทำนา
<laughs> อืมคลายเกลือบ่อนนี้นะ
ปีนี้อยู่ฝั่ง
ผู้บ่าวสิปบอื่นๆแล้วฟังเสียงของเพลงผู้สาวกันเลย ถามว่าพี่น้อง แต่กกแต่กอหมดเลยเพิ่นว่าใส่แว่นเลยเนาะคันซำนี้เนาะ เป็นบ่าวเป็นสาวเลยเขา อืมงามนะพี่น้อง นี้มีหนามเนาะพี่น้องหายใหญ่ ป่าของแม่น้องนิวก็หวานเลยเนาะ ก็แม่แม่น้องนิวบ่ได้ลงเนาะพี่น้องแม่น้องนิวแผล แม่น้องนิวได้กินพุยแหละ แสบปวดคอเนาะ เลยบ่ได้หวาน ให้ป้าเพิ่นหวานกับพ่อน้องนิว ใส่กุแล้วก็คอยหวานยายไปเนาะ หน้าตัวที่อันป่าป่าซันเนาะพี่น้องเพิ่นก็หวานไปเลยเนาะ เพิ่นหวานไปก่อนแล้วเนาะข้างน่ะ กำลังเคี้ยวงามเลยเนาะ <laughs> เพิ่นก็เอาควายมาเลี้ยงอยู่นี่เนาะ จูงตามคันนาเนาะ พอน้องนิวก็หิวมาเลยเนาะคุณนึง ไปหาเหลือกหวานไห้ที่มีน้ำ เอากะหวานไผสิอยู่แต่ในคันนาแล้วก็ลงหล่อตามคันนา <laughs> สวนพูด หวานยางไปเรื่อยๆ เอาทางกลางมันกับบ่เทิงนะ <laughs> ไปอยากลงนะแถวหัวพุยกัด งามลีเนาะเขานี่เนาะ เที่ยวอมทุม อืมเดือนมึงช่องเดือน เขาเป็นเบาเป็นสาวเลย หวานเนาะอีกประมาณเดือนนี้ก็เดือนแปดแล้วเนาะเดือนเก่าเดือนสิบนี่ก็ ถอกออกห่วงหมดแล้วก็ผอมสีเกียวเนาะเดือนสิบเอ็ดก็เลย แป๊บเดียวเนาะพี่น้องคือว่าเวลาผ่านไปไวๆ สิได้กินเลยเนาะ เขาเขาก็ได้ รู้สึกว่าไฮนี่งามเนาะเคี้ยวแบบเคี้ยวต่างหมูเลยไฮนี่เนาะพี่น้อง นี่ไฮช่วงนั้นยังเป็นเรื่องๆเนาะแต่ว่าไฮนี้คือว่างามงามงามเนาะ ก่อกันใหญ่นี่ โอ้นี่แถวบนโฮมแห้งกระเต็กแต่ว่า บัดต่อหนาไปคันว่าแบบงามลายกะ สีลมแล้วก็เขาเขาสิบ่เป็นหมากเนาะพี่น้องเขาสิลีบเนาะถ้าว่างามลายกันนี่ งามเนาะซองไฮนี่ เป็นไฮสงสงสัยเป็นหย่อนแบบ ไก่ไฮตะกะและพุ้ยลงมานี่มืดบ่จังนี่นะเนาะ <laughs> พุ้ยแต่ข้าวอันใส่กะอัน ตายกะเก็บมะขามหน่อยเนาะพี่น้อง สิตำกินจักหน่อย เอาหลายๆแล้วเด้อ นะ <laughs> เอาแบบได้เอาแบบ เข้มหรือจางอยู่ตำเนาะก็เอาสบายแน่ แล้วก็เก็บมะขามหน่อยแล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผักขะแยงเนาะพี่น้องถ้าว่าขาดผักขะแยงก็คือบ่แซ่บแล้วเนาะคันว่าตำ ได้เนาะอยู่บ้านเฮาหันบ่มีผักขะแยงนะ อยู่หน้าหั่นนะ น้ำท่วมเลยมันคือสิดับแนวบ่รู้ว่าจังไดเนาะอยู่เทิงหั้นก็บ่มีได้เลย <laughs> อู้ถือขี้ดัง <laughs> เอ้ยน้องนิวก็เห็นตายเนาะเออใส่ เก็บเอาหลายๆเลยเมื่อไหวใส่ตู้อยู่บ้านเฮามันหายาก
นี่นะมาตั้ม
อืม
หยอดเลย
เป็นได้ <laughs> มื้อนั้นตายก็กินเนาะพี่น้องจ้องห้องน้ำผู้เดียวเนี่ยบ่ให้ผู้ใดเข้าเลย <laughs> พอน้องนิวเว้าภาษาผู้ไทยเนาะตายก็บ่เข้าใจ
ว่าเราเอาเราเอาไปไม่ออกเราเอา
<laughs> ภาษาผู้ไทยก็แบบนี้เลยเนาะฟังคันบ่ฟังดีๆ
นี่ก็กลับมาแล้วเนาะพี่น้อง นี่เขาหน้าก็กำลังเที่ยวแต่ละหมองแต่หักหญ้าลายพอสมควร เนาะกะตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นหว่านปุ๋ยเนาะ <laughs> บ่ได้หว่านปุ๋ยเนาะ <laughs> เด็กๆนอน
ถ้าว่า
เขาก็กำลังงามเนาะกำลังกลมๆเดือนหน้าก็น่าจะแบบว่าเริ่มมันถอดห่วงแล้วเนาะ
มาก
เริ่ม
เป็นนายังบ่ทอดเป็น
เริ่ม
อันเดียวนี้มันใส่แว่นเขาเป็นบ่าวเป็นสาวก็คือเขากำลังก้มกำลังเกียมสิเกียมสิมานแหละ
เดือนหน้าเริ่มถือผ้าเนาะ อ่า เดือนหน้าเดือนหน้าจึงได้เกี่ยวเนาะพี่น้อง
<laughs> เดือนหน้าเขา
<laughs> เดือนหน้าเขาจึงม่านเดือนหน้าจึงม่านเดือนต่อไปจึงเรื่อง
เดือนฮือแม่นถอกห่วงถอกห่วงอาจจะ
สอกสอกก่อนแล้วจังเรื่อง
เดือนสิบเดือนหน้าเดือนต่อไป ก็เดือนสิบแล้วเขาได้เกี่ยวเขา
เก้า เดือนสิบเอ็ด
บางว่าน้ำสิบ่ท่วมเนาะเพราะว่า
สิบเอ็ดลาว
น้ำอยู่พี่มักท่วมช่วงเกี่ยวเขาเนาะแบบว่าตอนนั้นครูสมางเอาลงเนาะพี่น้องเอาลงช่วงอ่าช่วงดำหน้านอนดำหน้าเนาะ นอนแมบดำหน้าเพราะว่ามันเป็นอ่าน้ำบ่มีน้ำนอนไปมันยามเกี่ยวข้าวพัดได้ลอยน้ำ <laughs> ก็มันขามกันเนาะ
เยอะ เยอะที่เออ
แล้วก็ แถวบ้านอ่าแถวนี้แม่นอีหยังก็แถวบนนี้เนาะ
ถั่วหมด
ท่วมหมดเลย ขี่เรือยาวเนาะพี่น้องแกงกองมาพี่เช่าสองกิโล สองกิโลฮอดบ้านแต่ว่าแถวนี้ก็ท่วมหมดเลยเด้
ถั่วจนอยู่บ่ได้
คือบอนที่เฮาไปถ่ายอย่างเช่นบ้านกองปทุมวันบ่จังซี่เนาะบ้านเชียงโฮมบ่อิหยังจังซี่นะ
สาง
อ่าเพิ่งสร้างท่วมหมดเนาะ
ถั่วหมด ผูกหอดบางโคตรหอดผูกไป
อ่า
ถั่ว
ท่วมหมดเลยแต่ว่าวังว่าปีนี้ก็สิบ่ท่วมอีกเนาะพี่น้องเขากำลังงาม
ปีนี้เฮ็ดนาไรถงสิเขาพอกินอยู่คันบ่พอกินอีกก็บ่ฮู้สิว่าน้องปะยายเห็นลายปานนี้แล้วกระจายความเสี่ยงแล้วก็
ปีนี้ สี่ธงเนาะแม่นบ่
สี่ถง เอ้ยสาม
สิบสามเลยสามธง
สี่หันไปดำซอยเขา
อ่า ธงที่สี่หันหน้าน่ะบ่าวไปดำสวยเพิ่นเพิ่นก็คือสิให้กินข้าวอยู่เนาะ <laughs> ข้าวบ่กิน
คันน้ำบ่ท่วมได้
เออขนาดบ่ท่วมเนาะเพราะว่าบ่อนเฮาไปลบดำหากันท่วมคือกันเนาะ
เขากักตัวโควิดอะบ่น่ะ
กะ เอออันนี้ก็ กักตัว
มาเขากะอีกอยู่บ้าน
กักอยู่สวรรค์สิบสี่มื้อมาบาดอีกสิบสี่มื้อมากักอยู่โรงเรียนมาเข้าโรงเรียนอีกสิบสี่มื้ออยู่บ้านนั้น
สิบสี่มื้อ กักอยู่เฮียน
มาเฮียนนะพอเฮียนบ่ทันจบ
บ่มีในครู
รับสมัครเป็นนายครู
มีแต่ทหารยาม <laughs> เนาะ
โรงเรียนอยู่กับทหาร
กะคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับกำลังใจที่มีให้เนาะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
เฮียนการทหาร